กำเนิดศาสนาต่างๆ มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนาต่างๆในปัจจุบันมี ห้า ประการ หนึ่ง เกิดจากความไม่รู้ สอง เกิดจากความกลัว สาม เกิดจากความจงรักภักดี สี่ เกิดจากปัญญา ห้า เกิดจากลัทธิการเมือง ศาสนาฮินดู ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ถือกำเนิดในดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีป ไม่มีศาสดาเป็นผู้ก่อตั้งเหมือนกับศาสนาอื่น เป็นศาสนาที่ได้รับการสืบทอดมาจากคัมภีร์พระเวทที่เชื่อว่าฤาษีในสมัยก่อนได้รับโดยตรงจากพระเจ้า โดยมีการพัฒนาจากความเชื่อของชนเผ่าดั้งเดิมในชมพูทวีป กับความเชื่อของชนเผ่าอารยันที่เข้ามาในภายหลัง ประเทศไทยได้รับอิทธิพลของศาสนาฮินดูในรูปแบบของการทำพิธีกรรมทางศาสนา พบเห็นได้ทั้งรัฐพิธีและราชพิธี วิวัฒนาการของศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาประเภท living religion หรือศาสนาที่ยังมีชีวิต และจัดอยู่ในกลุ่มของศาสนาประเภทพหุเทวนิยม มีชื่อเรียกหลายชื่อดังนี้ หนึ่ง ศาสนาสนาตนธรรม สอง ศาสนาไวทิกธรรม สาม ศาสนาอารยธรรม ประกอบด้วยคัมภีร์อุปเวทสี่เล่มได้แก่ อายุรเวทหรือแพทยศาสตร์ คันธัพเวทหรือวิชาดนตรี ธนุรเวทหรือวิชาอาวุธ ศิลปะเวทหรือศิลปศาสตร์ สี่ พราหมณธรรม และ ห้า ศาสนาฮินดู ซึ่งเป็นศาสนายุคใหม่ที่มีการใช้ระบบปรัชญาเพื่อตีความพระเวทและแสวงหาความหลุดพ้นโดยการพัฒนาปัญญาเป็นหลัก ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว ในดินแดนที่เรียกชื่อว่าชมพูทวีป อันได้แก่ดินแดนบางส่วนของประเทศอินเดีย เนปาล บังกลาเทศ และปากีสถานในปัจจุบัน มีศาสดาคือเจ้าชายสิทธัตถะ พระราชโอรสของพระเจ้ากรุงกบิลพัสหรือที่ชาวพุทธเรียกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา กษัตริย์กรุงกบิลพัส ประสูติขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน หก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ภายหลังการประสูติของพระองค์มีเหตุการณ์ที่สำคัญต่างๆเกิดขึ้นดังนี้ การเสด็จออกผนวด เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ทำให้สลดสังเวช พระองค์ทรงครุ่นคิดและทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวด เพื่อค้นหาทางแห่งความหลุดพ้น พระองค์ทรงค้นพบว่ามนุษย์สามารถแก้ปัญหาได้โดยประพฤติปฏิบัติตามหลักการที่เรียกว่าอริยสัจสี่ หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ พระองค์ทรงใช้เวลานานเจ็ดสัปดาห์ในการตรวจสอบความรู้ที่พระองค์ทรงค้นพบว่าเป็นความรู้จริงหรือไม่ เป็นความรู้ที่สามารถช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ได้หรือไม่ ในที่สุดพระองค์ทรงตัดสินพระทัยนำเอาหลักการที่พระองค์ทรงค้นพบออกเผยแผ่แก่ประชาชนในชมพูทวีปยาวนานติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปี พระองค์เสด็จปรินิพพานเมื่อวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ที่เมืองกุสินารา ขณะที่พระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่พัฒนามาจากศาสนายูดาย มีผู้นับถือแพร่หลายที่สุดในทวีปยุโรป มุ่งเน้นให้ศาสนิกชนแสดงความรักความปรารถนาดีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปี ณ ดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ เป็นดินแดนของประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน ผู้ก่อตั้งคือพระเยซู พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลแฮม แคว้นยูดาย มารดาชื่อมารี บิดาชื่อโยเซฟ ตามประวัติไม่มีการบันทึกวันเดือนปีที่ประสูติไว้ จึงได้มีการกำหนดเอาวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองเพื่อรำลึกนึกถึงพระเยซู เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ สามสิบ พรรษา พระองค์ได้เข้าทำพิธีศีลจุ่มที่แม่น้ำจอร์แดนกับนักบวชจร หลังจากนั้นพระองค์ได้บำเพ็ญศีลภาวนา แล้วได้นำเอาความรู้ที่พระองค์ค้นพบมาเผยแผ่สั่งสอนอบรมประชาชน เพื่อให้ยึดถือและปฏิบัติตาม ผลจากการเผยแผ่ศาสนาทำให้พระองค์ได้รับผลกระทบเกิดการต่อต้านจากผู้ที่ไม่เห็นด้วย และในที่สุดพระองค์ถูกจับและตรึงบนไม้กางเขนจนสิ้นพระชนม์ที่กรุงเยรูซาเล็มหลังจากประกาศศาสนาได้สามพรรษา เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบสาม ปี ศาสนาอิสลาม อิสลามเป็นศาสนาที่สำคัญศาสนาหนึ่งของโลก มีผู้นับถือเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วโลก ผู้นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม แปลว่าผู้ใฝ่สันติ ผู้ยอมมอบกายและหัวใจต่อพระเจ้าศาสนา อิสลามเกิดขึ้นณคาบสมุทรอาหรับ ดินแดนที่เป็นประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบัน มุสลิมนับถือพระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ทรงพระนามว่าพระอัลเลาะห์ พระอัลเลาะห์ทรงเลือกบุคคลที่พร้อมด้วยคุณธรรมอันสูงส่งในแต่ละยุคแต่ละสมัย ให้เป็นศาสนทูตของพระองค์ มีหน้าที่นำข้อบัญญัติทางศาสนามาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์ ศาสนทูตองค์สุดท้ายคือนบีมูฮัมหมัด เป็นชาวอาหรับ กำเนิดที่เมืองเมกะ มารดาชื่ออามีนะ บิดาชื่ออับดุลลอฮ์ นบีมูฮัมหมัดเป็นกำพร้าตั้งแต่วัยเยาว์ ในเวลาต่อมาต้องไปอยู่ในความอุปการะของอบูตอาลิฟซึ่งเป็นลุง โดยช่วยลุงเลี้ยงปศุสัตว์ ค้าขายและทำงานอื่นๆในครอบครัว เมื่อโตเป็นหนุ่มได้ไปทำงานกับนางคอดียะ เศรษฐีม่าย โดยทำหน้าที่ควบคุมกองคาราวานสินค้าไปยังประเทศใกล้เคียง ซึ่งในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน มีบุตรธิดาด้วยกันหกคน ศาสดามูฮัมหมัดสิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า นับเป็นฮิจเราะห์ศักราชที่ สิบเอ็ด แห่งศาสนาอิสลาม ขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ หกสิบสาม พรรษา